ค่ะสวัสดีค่ะ นางสาวสุธาสินี โง้วสกุลนะคะ แปลงอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลเชียงงา ได้ทำโคกหนองนาในเนื้อที่ 3 ไร่นะคะ ใน 3 ไร่ของเราก็มีการปลูกต้นกล้วยนะคะ ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ส้มโอ ฝรั่ง คือปลูกผลไม้ที่เราชอบทาน ก็อะไรที่เราชอบทานเราก็จะปลูกนะคะ เป็นขั้นพื้นฐานก่อนทำโคกหนองนาเนี่ยเรารองรับไว้ว่าหนึ่งเรามีปลา มีผักผลไม้ เราคิดว่าในอนาคตเรามีชีวิตที่ว่ามีความเป็นอยู่น่าจะอยู่ได้ นะคะ เราไม่ได้ถึงต้องว่าอาศัยความร่ำรวย แต่เราพออยู่พอกินแล้วก็พอเพียง เราจะอาศัยทฤษฎีของพ่อ นะคะเราก็ได้ทำเวทีเสวนานะคะ แนะนำตัวแลกเปลี่ยน แล้วก็เราจะได้ความรู้จากแปลงต่างๆ อื่นๆที่ได้มาร่วมทำเสวนาหรือร่วม คุยแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ วันนี้เราก็ได้ความรู้จากแปลงอื่นๆ พอสมควรนะคะ เราก็พร้อมยินดีที่จะไปดูงานและไปเขาเรียกไปช่วยเอามือกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็ ขอบคุณพี่และก็น้องๆที่มาเอามือกันวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เรารู้สึกดีมากเลย ถ้าเรามีกิจกรรมอย่างเงี้ยอยากจะไปร่วมด้วย ว่า แลกเปลี่ยน บรรยากาศดีมาก
ทั้งหมดสายรหัสสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยเฮ้3 2 1สามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยเฮ้